รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำ คาเมล่า Matte Two Way สำหรับสาวผิวมัน เนียนนาน หน้าใส ไม่มันตลอดทั้งวัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง starmax หมายเลข สิบสอง กดง่ายจำง่ายแซ่บทั้งช่องนะคุณผู้ชมเดียนเพิ่งกลับมาจากทางใต้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะไปรับน้องสาวค่ะมาจากภาคใต้ชีโด่งดังมากคุณผู้ชมเจ้าค่ะตอนนี้ชีฮอตเหลือเกินกับภาษาใต้ทางทีวีนะคะพวกเราต้องตั้งใจฟังนะคะชีเป็นตลกสาวคุณผู้ชมเจ้าค่ะแต่ว่าชีวิตจริงของเธอไม่ตลกนะคุณผู้ชมมีครั้งหนึ่งนะคะเคยถูกคุณแม่เอามีดอีโต้ไล่ฟันก็โอ๊ยตายสยดสยองมากเลยนะคะชีวิตของเธอค่ะแต่แย่ยิ่งกว่านั้นค่ะเดียนสงสารมากเลยนะคะเคยถูกตราหน้าว่าไปแย่งผัวคนอื่นเขาก็โอ๊ยตายแล้วอับอายมากกลับใต้ไม่ได้นะคนใต้เขาฮือฮากันใหญ่เลยนะคุณผู้ชมที่ร้ายที่สุดนะยิ่งกว่านั้นเหมือนว่าหนีเสือปะจระเข้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตลกพี่เป็ดเชิญยิ้มอุตส่าห์สงเคราะห์ช่วยสนับหนุนนะคุณผู้ชมโอ้ยเขาไปฮือฮากันอีกว่าได้คุณเป็ดเชิญยิ้มเป็นผัวอีกโอ้ยตายอัปยศอดสูซ้ำแล้วซ้ำอีกคุณผู้ชมเจ้าค่ะน่าสงสารหล่อนมากเลยแต่พูดไม่ได้นะคะแม่คนนี้รวยในพริบตานะคะปีสองปีนี้โกยเงินเป็นว่าเล่นคุณผู้ชมอีกแล้วล่ะค่ะพอเธอรวยหน่อยเขาก็เมาหน่อยว่าอีนี่ลืมตัวคุณผู้ชมเจ้าขาอู้ใช่แต่ของแพงๆนะคะเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอเดินไปไหนนะหน้าเชิดคางชี้แหลมเจ้าค่ะคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายนะคะเขาก็บอกว่ากำลังจะสละโสดเหมือนมีผู้ชายจะเอาแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแต่ประมาณว่าต้องไปบนบานศาลกล่าวนะคะไปไหว้ท่านพระพิฆเนศค่ะและคิดว่าท่านประทานให้โอ้ยใครจะเอานะคะคุณผู้ชมไปเคลียร์กันเลยตลกสาวหนูเล็ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมที่อยู่ทางใต้เป็นภาษาใต้ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะกะวันนี้ดีใจอย่างแรกแต่ว่าก็กลัวกันเลยมาแหละกันเนี่ยน่ากลัวเนาะพิธีกรน่ากลัว
ไม่จริงหรอกค่ะพิธีกรสวยค่ะ
เออ ไม่ใช่ค่ะไอ้สวยไอ้สวยอยู่แล้วแต่ว่าวาจาน่ากลัว
ไม่กลัวค่ะใจเย็นๆนะคะแปลอีกคำว่ากะกานี่มาจากไหนคะแปลว่า
ไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ กากาค่ะ
กากะแปลว่าอะไรอะ
กากาแปลว่าเมื่อกับว่าสวัสดีนี่แหละค่ะเมื่อกับว่าสวัสดีนะกากา
อ๋อก็ต้องคุณผู้ชมสวัสดีนะกากะ
ใช่ค่ะ
ค่ะใช้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่ภาษาใต้เลยค่ะเป็น
โอ้ เหรอคะ
อาเป็ดเชิญยิ้มเขาตั้งให้
อ๋ออ๋ออาเป็ดเชิญยิ้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาพูดถึงอาเป็ดเชิญยิ้มนะแก้มเป็นสีชมพูนะคะ
อุ้ย
โดนด่ามาทั้งเมืองนะคะคุณผู้ชมวันนี้เรามีคลิปตลกนะคะที่ตอนเอ่อเรียกว่าตอนที่เธอเล่นน่ะใหม่ๆในวงการน่ะใช่ไหมเราไปดูกันนิดหนึ่งคุณผู้ชมคำว่ากากะ
มีอะไรคะ
กากา
ลูกจะแตกแล้วต่อไปเนี้ยฉันคงจะต้องไปรีบหาผัวก่อนนะ
นี่คืออะไรคะ
ทำไม
จะรีบไปหาที่ไหน
หาที่นู่น
ไม่ตอดที่นี่ก็มี
อุ้ยตายแล้วเล่นแรงมากเลยเนาะถูกผู้ชายทุ่มสารพัดเลยอ่ะ
โอ้
อันนี้ไปทำอะไรคะ
อันนี้เป็นเอ่อหนังมโนรา
อ๋อเมื่อกี้ในก่อนบ่ายใช่ไหมคะแต่อันนี้
ใช่นี่นี่ในก่อนบ่ายหมดเลยในก่อนบ่ายหมด
อันนี้เธอเธอก็ไปประกวด Thailand Got Talent กับเขาเหรอ
ไม่ค่ะฉบับก่อนบ่าย
อ๋อฉบับก่อนบ่าย
โอว่าแม่แล้วเจอจำรูน
นี่เต้นเป็นหรือเปล่าหรือทำลายศิลปะเขาพังพินาศหมด
เอ่อมั่วๆเอาแต่ว่าก็พอได้ค่ะ
ว้ายตายแล้วเต้นตกลงมาข้างล่างว้ายตาย ตายแล้วหล่นลงมาจริงหรือเปล่าคะ
หล่นจริงค่ะ
ตายดีไม่น่าตาพังพินาศวันนั้นน่ะ
เล่นจะเอาอ๋อ เออคือมันก็พังเยอะแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะค่ะ
ดั้งยุบหมดเลยค่ะ
หล่นลงมาจริงๆเลยเหรอคะ
โดดลงมาจริงค่ะเล่นจริงเจ็บจริง
อาจารย์จะบอกอะไรให้นะตอนนี้ไม่มีใครเขาเลยที่จะมาแข่งความตลกของเธอได้เท่ากับเธอคนเดียวเลย
อุ้ย
ในวงการบันเทิงไทยทุกคนต้องยอมรับนะคะว่าหนูเล็กเนี่ยเป็นตลกที่สนุกและเป็นธรรมชาติที่สุดมีแต่คนเขาชื่นชมค่ะหนูเล็ก
ขอบคุณมากค่ะแต่จริงๆ
ค่ะอันนี้เดียนชมก่อนนะคะเข้าทำนองว่าตบหัวค่ะแล้วเดี๋ยวรูปหลังอะไรอย่างนั้นนะคะหนูเก่งค่ะแล้วหนูก็สวยสวยแล้วหนูก็สร้างชื่อให้กับคนใต้เยอะมากเยอะไปนิดนึงค่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ อ๋อปากเหรอคะ
ค่ะปากเยอะไปนิดนึงนะคะค่ะไหนเล่าหน่อยสิคะได้ข่าวว่าชีวิตหนูตอนสาวๆก่อนเข้าวงการชีวิตหนูลำบากอะ
<laughs> ลำบากสิคะเพราะว่าไม่มีใครส่งให้เรียนเลยมาจากจังหวัดสงขลาอำเภอกระแสสิน
กระแสสิน
กระแสสินไม่มีใครรู้จักเลยใช่แล้วก็ลำบากเพราะว่าพ่อแม่ทำนาค่ะยากจนคือเขาบอกว่าหมู่บ้านไหนที่ทำนา
อื ม อืม
เอ่อจะจะยากจนหน่อยหมู่บ้านที่ทำเอ่อเกี่ยวกับยางพาราจะรวยค่ะแต่บ้านหนูจน
พอลำบากมากถึงขนาดต้องไปทำงานก่อสร้างก่อสร้างจริงหรือเปล่าหนูเล็ก
จริงค่ะหนูไม่ได้สร้างภาพเลยนะคะตอนที่เรียนอยู่ประมาณมหนึ่งมสองมสามนี่ทำตลอดเลยทำโรงอิฐที่เขาเข็นเป็นอิฐที่เอาไว้สร้างบ้าน
คือหนูเรียนหนังสือตอนกลางวันและเย็นก็ไปทำหรือวันหยุด
เย็นไปทำแล้วก็วันหยุดด้วยค่ะ
ต้องทำงานแล้วก็เอาเงินไปเลี้ยงน้องด้วยเหรอคะ
มีพี่น้องแปดคนแต่ว่าหนูส่งตัวตัวเอง
อ๋ออ๋อหนูคนเล็กเหรอคะ
คนเล็กคนสุดท้องเลย
อ๋อมิน่าชื่ออีเล็กอ๋อขอโทษชื่อคุณเล็กนะคะเรียนเรียกผิดค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะชื่อคุณเล็กเมื่อก่อนแม่เรียกอีเล็กแต่ตอนนี้เรียกคุณเล็กค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนอีชัดเลยใช่ไหมคะเหรอคะแล้วพี่น้องตั้งเจ็ดคนแปดคนเขาไม่ช่วยเหลือเธอเลยเหรอ
อีชัดเลย คือทุกคนก็มีภาระหมดเลยแล้วก็มีครอบครัวกันหมดแล้วค่ะมีครอบครัวตั้งแต่หนูเล็กๆเลยพอเรียนจบปุ๊บจะขอพ่อเนี่ยไปสอบที่อาชีวะสงขลาแต่พ่อบอกว่าไม่ให้ไปเพราะว่าไม่มีญาติพี่น้อง
อืม อื
เขาก็เลยให้มาอยู่ที่กรุงเทพเพราะพี่เย็บผ้าอยู่ที่กรุงเทพหลายคน
ม เย็บอะไรนะ
เย็บผ้า
อ๋อเย็บผ้า
ค่ะ
โอเคค่ะเย็บผ้าค่ะ
เพราะเย็บผ้าอยู่หลายคนตั้งที่เนี่ยนะพอเย็บผ้าตั้งอีไปซ้อนพี่เนี่ยยายเย็บผ้าอีพี่ไม่ให้เรียนคิดแรกอ่ะไม่ให้เรียนได้พลูเราต้องเรียนเลยไม่เรียนไม่ได้
กูไม่รู้เรื่องเลยอะไรอ่ะ
โอ๊ยขอโทษ
เดี๋ยวก่อนช้าๆค่ะมึงลืมไปแล้วเหรอนี่ภาษากลาง
ลืมตัวค่ะลืม
อ๋อค่ะค่ะค่ะเอาใหม่ทีขอโทษนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
ลืมตัว อืมคือของมันขึ้น
พี่สาวไม่ให้เย็บผ้า
พี่สาวไม่ให้เย็บผ้าถึงพี่สาวบอกว่ามาคือพี่สาวบอกว่ามาเย็บผ้าดีไหมไม่ต้องเรียน ถึงหนูมันไม่เรียนไม่ได้เลยต้องเรียน
เออใจเย็นไม่ต้องโกรธพี่มึงมากขนาดนั้นโอเคสงบนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พี่สาวบอกเย็บผ้าดีกว่าไม่ต้องเรียนหนูบอกหนูไม่ได้หนูจะต้องเรียน
ใช่
แล้วเสร็จแล้วทำยังไงคะ
ก็ทีนี้ก็เลยแบบว่าไปหาไปหารายได้ตัวเองคือทำงานโลตัสสาขาวังหินและสาขาลาดพร้าว
เออ อ๋อไปอยู่โลตัสไปยืนขายของ
ไปยืนเป็นแคชเชียร์
เอาเก็บเงินอ๋อแคชเชียร์หรูหน่อยคุณผู้ชมค่ะหรูนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ คือคือชอบชอบอะไรที่ทำแบบว่ามืออยู่ไม่นิ่งอ่ะชอบมากเลยค่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจค่ะ
ก็พอทำเสร็จปุ๊บอืมก็ส่งตัวเองเรียนอยู่ตลอดพอส่งเรียนปุ๊บตอนที่ประมาณปีสี่ค่ะเห็นอาเป็ดออกรายการ อันเมื่อกี้อาจารย์ถามหนูว่าอะไรคะ
ไม่ต้องยุ่งหรอกค่ะไม่ต้องพูดค่ะเลยไปแล้วนะคะลืมลืมไปเถอะ
อ๋อค่ะ
เรื่องอาเป็ดลืมลืมไปเถอะตกลงยังไงคะอาเป็ดเขาประกาศว่าอะไร
ค่ะ แล้ว อาเป็ดก็ประกาศว่ารับสมัครตลกหน้าใหม่
อ่าแล้วตัวเองรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นตลกถึงได้จะไปสมัครกับเขา
ก่อนบ่ายคลายเครียด ไม่ได้อยากเป็นตลกเลยค่ะ
อ่า
คือคือหน้าตาอย่างหนูหน้าตาแบบนี้เป็นตลกไม่ได้เลยนะคะ
เอาไม่ได้ค่ะไม่ขำเลย
ค่ะ
<laughs> ไม่ขำเลย
ค่ะ อันนี้ขำค่ะ
เอาขำแล้วนะคะค่ะ
คือจริงๆแล้วอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งเคยมาสมัครที่
อ๋อ
rs ด้วย
เขาไม่รับใช่ไหมคะ
เออเพิ่งเพิ่งส่งมาค่ะแต่ไปสมัครที่อื่นอ่ะเป็นค่ายเล็กๆเขาไม่รับค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าหน้าได้
ค่ายเล็กๆเขายังไม่เอาแล้วที่นี่เขาจะเอาเหรอคะ
ตอนนี้สวยขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อสวยขึ้นแล้วนะคะไหนหนูเล็กลองพูดภาษากลางธรรมดาสิตอนนี้หนูสวยขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าตอนนี้หนูก็สวยขึ้นแล้ว คือจริงๆแล้วบทคนใช้ก็ไม่ได้อยากจะเล่นมากอะนะคะเพราะว่า
อยากเป็นผู้ดีไฮโซบ้าง
อยากจะเป็นแบบว่าเพื่อนนางเอกหรือไม่ก็นางเอกเลยก็ได้ค่ะ
เออแต่มันดูแบบ ไม่ใช่อีนางหนูเล็กเลยอ่ะมันคนมันติดไปแล้วอะนะเหมือนกับอยู่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เออเออสวัสดีครับคุณหนูเล็ก
ใช่ค่ะ เอออุ๊ย
เออวันนี้ผมอยากจะทราบว่าเออประวัติเรื่องราวของคุณหนูเล็กเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เออ ไม่ทราบนี่ใครคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อาจารย์
เออเหมือนกันนะเออมันไม่ได้อะยังไงมันก็ต้องไม่ได้นะอ่าไหนเล่าต่อสิพอไปถึงเวลาไปสมัครร้องเพลงแล้วพี่เป็ดเขาไม่เอา
ใช่ค่ะ บนเวทีเขาก็บอกให้แสดงความสามารถวัฒนธรรมของตัวเองทางภาคใต้หนูก็เลยขับร้องมโนราเพราะตอนนั้นใส่ชุดมโนราเลยหนูบอกว้าวพี่น้องเอ้
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาเป็ดรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำคลิปยังไม่รูดเลยค่ะรีบวิ่งรูดมาด้วยค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นหนูคิดเลยต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนูได้แน่ๆเข้ารอบ
อืมแล้วได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเขาได้ยินเสียงเนี่ยวิ่งออกมาเลย
ใช่เขาคิดว่าเป็นเด็กใต้ด้วยกัน
เหรอคะ เล็กร้องเพลงให้ฟังนิดซึ่งซิท่อนสั้นๆเยอะเสลดมากเหลือเกินกว่าจะร้องขากเลยเป็นไงคะ
ไม่เป็นไรค่ะคืนแล้ว
เอาค่ะค่ะค่ะ
มองทุ่งสีทองเศร้าสวงต้นข้าวโน้มรวงของลงคอยคมเคียเออจริงๆแล้วเสียงไม่ค่อยมีเลยค่ะวันนี้
นี่โอ้โหเรียกเรียกว่าเพราะมากเลยนะคะ
คอแห้งมากเลยนะคะวันนี้
อ๋อเหรอคะแม้จะให้น้ำกินซะหน่อยนี่เขาเอาไว้โชว์ค่ะ
จริงค่ะจริงๆแล้วใสกว่านี้ <laughs> ไม่ได้กินเหรอคะ
อ๋อไม่ได้ค่ะไว้โชว์นะคะอย่าได้กินนะคะโอ้เป็นคนที่มีเนื้อเสียงดีมากหนูเล็กเห็นบอกว่าตั้งแต่ตอนหนูเด็กๆอ่ะหนูครอบครัวหนูกับคุณแม่ไม่ค่อยสนิทกันขนาดเรียกว่าแม่เคยเคยเอามีดไล่ฟันหนูมันเรื่องจริงหรือเปล่าหนูเล็กเขาเมาส์กันน่ะ
เรื่องเรื่องจริงค่ะคือ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้กับครอบครัวเราค่ะจนเหมือนกับว่ามีเรื่องมีปากเสียงขึ้นมาพ่อก็น้อยใจหนูบอกว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านพ่อ
เธอว่าพ่อแบบนี้ ว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านพ่อ
ใช่เพราะที่นี่บ้านแม่
ทำไมแล้วทำไมเธอพูดอย่างนั้นนะ
แล้วก็ ก็มันโมโหค่ะ
แล้วมันก็บ้านแม่จริงๆ
ใช่
ตกลงพ่อก็ไปบวชเลย
พ่อหนีไปบวชแล้วก็แม่ก็ตามหาแล้วแม่ก็เครียดค่ะ
แล้วเจอพ่อไหมที่วัด
เจอไปเจอที่วัด
ก็เลยสงบ
แต่ตอนแรกอะที่แม่เครียดนะคะคือพูดอะไรกับแม่ไม่ได้เลยที่ที่ทะเลาะกับพ่อแล้วพ่อก็หนีไป
อืม
พูดอะไรเนี่ยลอยหน่อยแม่จะเอามีดควันหน้าหนูอย่างเงี้ยค่ะเขาคงทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้แล้วพ่อน้อยใจแล้วพอพูดอะไรไม่ได้จะควันเลยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยหนู แม่หนูบ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเกิดคิดว่าแม่บ้า
แล้วหนูก็กลัว หนูกรี๊ดเลยหนูกรี๊ดเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูไม่เคยกลัวอะไรขนาดนั้นผีหนูยังไม่กลัวเท่านี้เลยคือแบบกลัวมากเลยค่ะแล้วก็คนข้างบ้านอ่ะอยู่ไกลกันนะคะแต่เขาเขาได้ยินเสียงที่หนูกรี๊ดอ่ะเขาก็มาช่วยหนูเขามาห้ามแม่ ไม่งั้นแม่แทงหนูตอนนั้นแม่ถือมีดวันต่อมาแม่ถือขวดน้ำจะแทงหนูแทงกับขวดน่ากลัว
ไม่ดิพูดจริงเออน่าน่ากลัว
อันนี้เรื่องจริง
<laughs> อุ้ยตายมันจะน่ากลัวตรงไหนเล่า
ว่าเรื่องจริงอ่ะ
ไม่ใช่นะหนูคิดว่าแม่จะทำหนูได้จริงๆหรอ
คือหนูว่าถ้าหากว่าพี่คนข้างบ้านไม่มาห้ามแม่ทำแน่ๆเพราะว่าแม่ขาดสติไปแล้วแม่เครียดแม่หนูเป็นคนเครียด ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าแม่เครียดมาจากเรื่องตั้งแต่ในอดีตหรือเปล่านะคะทุกวันนี้ถ้าหนูไปทำงานปุ๊บแม่จะนั่งเนี้ย
ยังเป็นอยู่จนปัจจุบัน
ใช่ค่ะแม่จะนั่งนั่งมอง นั่งก้มเฉยๆเลยค่ะแบบน่าสงสารมาก
อืม เหตุการณ์นี้ผ่านไปกี่ปีแล้วคะหนูเล็ก
โอ้เป็นสิบปีได้แล้วค่ะนานมากแล้วค่ะ
เหรอคะแล้วปัจจุบันล่ะคุณแม่เป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าหนูเอาแม่มาเลี้ยงเองมาดูแลเองทุกอย่างเลย
พาแม่มาหาหมอค่ะพอดีแม่ไปตรวจเจอที่สงขลาว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วแล้วก็เจอจุดที่ปอดเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมาก
อืม อืม อืม
แล้วก็ยังเป็นต้อกระจกที่ต้องรีบผ่าออกด่วนเลยค่ะเขาบอก
แสดงว่าแม่ก็คงมีโรครุมเร้าแล้วชีก็เลยหงุดหงิด
ใช่ค่ะ
อื
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ม ดีขึ้นแล้วนะคะ
ดีขึ้นแล้ว
ลูกก็เลยมาสร้างความบันเทิงให้กับวงการบันเทิงได้ขนาดนี้สวยๆใสๆสนุกสนุกแต่คุณผู้ชมเจ้าขาสิ่งหนึ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะกับน้องหนูเล็กของเรานะคะนอกจากชีวิตจะลำบากลำบนแล้วเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเขาก็เมาท์มอยกันนะคะว่าไปแย่งผัวชาวบ้านเดียนก็ไม่ทราบนะคะว่าแม่นี่หัวเราะอยู่ข้างหน้านะข้างหลังแยกเขี้ยวกินผู้ชายของคนอื่นเขาหรือเปล่าเดี๋ยวเคลียร์กันต่อช่วงหน้านะคะช่วงนี้ขอขอบคุณวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้และกาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำใยอาหารสูงกล้าท้าลองเห็นผลได้ในเจ็ดวันและคาเมล่าแมตตี้ทูเวย์สำหรับสาวผิวมันเดี๋ยวคุยกันต่อนะครับ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำ คาเมล่า Matte Two Way สำหรับสาวผิวมัน เนียนนาน หน้าใส ไม่มันตลอดทั้งวัน